ท่านที่เป็นความดันสูง วันนี้มีสูตรเด็ดมามาฝากเจ้า โดยที่เฮาบ่ต้องไปเสาะหาอย่างอื่น สูตรข้างบ้านของเฮาเนี่ยสวัสดีเจ้าคุณผู้ชมปะกันแหมแล้วกับ phattasupasit พัดมาอยู่หลังบ้านเจ้า พัดจะมาเก็บมะยม เพื่อที่ว่าจะเอาไปดอง ดกขนาดเลยเจ้า ก่อนหน้านั้นพัดเคยนำเสนอเรื่องใบมะยมไปแล้วเนาะ วันนี้มีทริคดีๆ สูตรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมแหมแล้วเจ้า ท่านที่เป็นความดันสูง วันนี้มีสูตรเด็ดมามาฝากเจ้า โดยที่เฮาบ่ต้องไปเสาะหาอย่างอื่น สูตรข้างบ้านของเฮาเนี่ยช่วยได้อย่างดีเลยเจ้า เดี๋ยวพัดจะไปเก็บก่อน ยังดกเลยเจ้า ตัวพัดไปพอเลยเจ้า มะยมดกขนาดเจ้าคุณผู้ชม อันนี้ตอนขว้างไปจัดนักแล้วนะเจ้า อยู่ตังบนปูนพัดกะเอาบะเติงเนาะ สงสัยต้องใจไม้สอยตัวละเจ้า ต้นมะยมหรือว่าไม้มงคลนะเจ้า ที่หลายๆท่านปลูกไว้หน้าบ้านหรือว่าข้างบ้านเนาะ เป็นไม้มงคลที่มีอยู่หลายๆบ้าน รวมทั้งบ้านพัดด้วยเจ้า มะยมถึงแม้จะเป็นไม้มงคลแต่ก็มีสรรพคุณทางยาตัวนะเจ้าคุณผู้ชม ก่อนหน้านั้นพัดก็เคยนำเสนอไปแล้วเนาะ ใบมะยมอ่ะแก้เบาหวานได้อย่างดีเลยเจ้า ด้วยกันใช้ใบสดแล้วก็รากใบเตยนะเจ้า นำมาพอประมาณเนาะ ต้มในหม้อดิน ใส่น้ำพอท่วมเจ้า แล้วต้มสักห้าถึงเจ็ดนาทีพอเดือดเนาะ ก็เอามากินเจ้า กินน้ำ กินระหว่างวันนะเจ้า เช้ากลางวันเย็นแบบนี้เจ้า จะช่วยลดเบาหวานที่สูงให้กลับเป็นปกติได้อย่างดี หรือบางอันเฮากระจายยอดอ่อนๆแบบนี้เจ้าคุณผู้ชม ยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะ กินกับน้ำพริกได้เลยเจ้า บางท่านบ่มีเวลาต้มเนาะ เฮาก็กินใบแบบยอดสดๆนี่เลยเจ้า เป็นผักเคียงหรือว่ากินกับน้ำพริกได้เลย ใบมะยมนะ ใบมะยมเนี่ยเจ้าจะไปกระตุ้นตับอ่อนให้แข็งแรงแล้วก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในภาวะสมดุลโดยบ่ต้องพึ่งอินซูลินจากภายนอกเลยเจ้า ในการช่วยลดความดันนั้นเราจะใช้ใบมะยมนะเจ้า ใบอ่อนเราบ่เอานะเจ้า เราใช้ใบแก่ เราก็เด็ดแบบนี้ ยอดอ่อนๆเราบ่เอาเจ้า เราเด็ดยอดอ่อนทิ้งนะเจ้า เอาใบแก่ๆแบบนี้พร้อมก้านเปิ้นนะเจ้า หนึ่งกำมือเลยเจ้า แบบนี้เอาไปล้างให้สะอาดเนาะ หนึ่งกำมือ ใส่น้ำพอท่วมมาเจ้า ต้มในหม้อดิน ใช้เวลาต้ม ห้าถึงเจ็ด นาทีเจ้า เอาจนเดือดเนาะ ถ้าสำหรับท่านใดที่บ่ชอบรสเฟื่อนก็เติมน้ำตาลลงไหมน้อยหนึ่งเจ้า แต่ท่านใดกินได้ก็บ่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้เนาะ จากนั้นก็เอามาดื่มเจ้า เพื่อที่ว่า อ่าจะลดความดันเนาะ เราก็ดื่มน้ำต้มใบมะยมนะเจ้า จนกว่าความดันจะเป็นปกติเนาะ แล้วจึงหยุดหยุดกินนะเจ้า ระหว่างที่เรากินน้ำต้มใบมะยมนะเจ้า เราก็กินยาหมอควบคู่ไปตัวบ่ต้องหยุดยาหมอนะเจ้า เมื่อความดันเป็นปกติแล้วก็คือหยุดน้ำต้มใบมะยมนี่เนาะ น้ำต้มใบมะยมนะเจ้ายังช่วยบรรเทาอาการปวดหัวของเราได้ตัวเจ้า ท่านไหนที่ปวดหัวหนักๆปวดหัวมากๆแบบนี้เจ้าคือกินเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเจ้า สูตรนี้ยังช่วยให้บำรุงระบบประสาทได้อย่างดีเลยเจ้า อันนี้ก็คือสรรพคุณของใบมะยมเนาะที่หลายๆท่านมองข้ามกันเจ้า เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีรสชาติเปรี้ยว มักเขามักจะเอาไปดองไปเชื่อม แต่สรรพคุณทางใบเปิ้ลก็มีเยอะพอสมควรเจ้า และนี่ก็คือสรรพคุณของใบมะยมที่หลายๆคนหลายๆท่านมองข้ามเนาะ เป็นสูตรพื้นบ้าน เป็นสูตรที่โบราณโบราณเปิ้นทำมานานแล้วเจ้า สูตรดีๆแบบนี้บ่เก็บไว้คนเดียวเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากท่านใด บ่มั่นใจในการใช้ ทักอู้เอ๋ยกันมาได้เจ้า มาปรึกษากันได้ หรือว่าจะปรึกษาแพทย์แผนไทยก็ได้เจ้า เพื่อที่จะเป็นทางเลือกในการใช้สมุนไพรช่วยยับยั้งรักษาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้พัดลาไปก่อนเจ้า ปะกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า